หรือคุณจะดูอย่างเดียวจะเอาอย่างเดียว กี่แชร์
25,000 แชร์
อ่ะโอเคพอ ปู่ขาของงวดนี้ อ่ะ ลูกค้าใครอยากได้เลขธูปปู่ก็คือจิ้มเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดนะคะ เดี๋ยวเขาจะส่งให้ จิ้มเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดนะคะเขาจะส่งให้ ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะคะบ้านเฟื่องฟู95จ่ายบาทละ95ใครอยากได้เลขธูปปู่ไม่รอกลัวกว่าจะรอเลขจบเนี่ยกลัวแบบว่าคนอื่นจะได้ไปก่อน ก็ให้ลูกค้านะคะอันนี้หนึ่งไม่ได้กด stop คลิปนะแต่หนึ่งกดปิดเสียงนะคะภาพยังไหลไปเรื่อยๆนะคะภาพยังไหลไปเรื่อยๆ ลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย 47,400 คนดูงวดที่แล้วกี่คน
109
ไม่ถึง 79งวดที่แล้วนะ งวดแล้ว 98,000 ลูกค้าขา 48,000 คนดู 48,000 คนดูใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย 48,000 คนดูใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดค่ะบ้านเฟื่องฟู95ไม่เห็นเป็นเลยเครื่องนี้ ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดใครอยากได้แนวทางเลขธูปปู่เข้ามาแล้วลูกค้าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเลยค่ะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเลยค่ะ บ้านเฟื่องฟู95เท่านั้นนะคะ บ้านเฟื่องฟู95เท่านั้นนะคะ ปิดเสียงด้วยนะ บ้านเฟื่องฟู95นะคะเข้าไปแล้วขอแนวทางธูปปู่ได้เลยค่ะ ขอแนวทางธูปปู่ได้เลยค่ะบ้านเฟื่องฟู95นะคะจ่ายบาทละ95รัฐบาลไทย บ้านนี้เป็นบ้านที่หนึ่งแทงเองหนึ่งเล่นบ้านนี้มาเป็นเวลา2 ปีแล้วค่ะ เล่นบ้านนี้มาเป็นเวลา2 ปีแล้วค่ะถามแอดมินได้ค่ะ ถามน้องแอดมินได้ค่ะว่าเล่นบ้านนี้มาเป็นเวลา2 ปีแล้วจริงไหม เล่นมานานแค่ไหนแล้ว 52,000 53,000 คนดูใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย 50,000 คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครไม่มีที่ซื้อที่แทงจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดบ้านเฟื่องฟู95หนึ่งเล่นมาแล้ว2 ปีไปถามแอดมินได้ว่าหนึ่งเล่นมา2 ปีจริงไหม ใครอยากได้เลขธูปปู่แบบไม่รอรีบมากอยากได้ลูกค้าทักไปไลน์แอดที่1ปักหมุด ลูกค้าขา ขอ 20,000 แชร์ค่ะ อย่างน้อยต้องครึ่งหนึ่งค่ะขอครึ่งหนึ่งพอ หนึ่งจะเปิดต่องั้นก็เอาไป5ตัวเดียว ลูกค้าค่ะ ขอ 20,000 แชร์ค่ะแอดมินเช็คแชร์ค่ะ
กลุ่ม18,300แชร์ค่ะ
หนึ่งบอกแล้วนะหนึ่งให้แนวทางฟรีๆเลยลูกค้าค่ะหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจไม่รับค่าน้ำชาไม่รับค่ากาแฟเลยหนึ่งให้ฟรีๆคุณจะซื้อตามหรือไม่ซื้อตามจะเล่นตามหรือไม่เล่นตามแล้วแต่คุณเลย หนึ่งไม่เก็บค่าน้ำใจลูกค้าไม่ต้องมานั่งบูชาของหนึ่งก็ได้
20,000แชร์
แต่หนึ่งแจกเลขให้คุณฟรีๆแบบนี้คุณเข้ามาแล้วว่า 45,000 คนดูอ่ะคุณกดแชร์ให้หนึ่งไม่ได้เหรอหรือคุณจะดูอย่างเดียวจะเอาอย่างเดียว หรือคุณจะดูอย่างเดียวจะเอาอย่างเดียว